สวัสดีครับ พบกับช่องบ้านโคกตืดหมู่7มื้อนี้ขอเว้าเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับ ภาษาอีสาน เปิดคลิปกันที่การ ลากรถติด ฮีโน่ 3M 240 มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง รีวิวรถตัดอ้อยให้ฟัง อาชีพรถตัดอ้อยว่ามันเป็นการน่าลงทุนบ่ เป็นการศึกษาไว้ก็ดีบ่หรือว่าผู้ใด กำลังสิตัดสินใจ ลองมาฟังเบิ่งนะครับ ไอ้อาชีพรถตัดอ้อยนะ ลงทุนเนี่ย แรกเริ่มเลยเนี่ยต้องมีเงินผมว่ามีเงินประมาณ10 ล้าน เฉพาะรถตัดนี่ก็ เป็นมือสองก็6 ล้านถ้าเป็นของไทยก็4-5 ล้าน นะครับ รถตัดบ่พอ ต้องมีรถเข็นเป็นของเจ้าของอีก หรือจะหารถร่วมก็ได้ นะครับ บ่พอต้องหารถไถรถไถใหญ่เติบเด้ รถไถอีกแล้วก็รถลากจูงซอยอีกบางคนนี่รถไถบ่พอต้องมีรถกระเช้า
ที่แรกข้อยก็บ่เข้าใจวิธีเปิดแปลง
แล่นรับในร่องอ้อยอีก
ข้อยก็งงว่า
นะครับ
เราสิเทจั่งใดจั่งใด
เบิ่งจาก
<laughs> อ๋อบัดใดเนี่ย
การสอบถามหรือว่าการ
ดั้มใส่ข้างหน้าแล้วก็ยกดั้ม ข้อยกำลังรู้
พูดคุย กับผู้ประกอบการนะครับอันนี้ หน้างานอยู่ตำบล ผักคูอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เราซื้อออสคอปพันมา กะ6 ล้านฮะ มือสอง จากออสเตรเลีย นะครับนำเข้ามา แล้วก็ได้จากชาวไร่อ้อยเองนี่นะได้จากโรงงานเป็นคน จ่ายรายปี นะครับแล้วก็ซื้อ10 ล้อครับซื้อรถไถ ปัญหาคือความลำบากของการตัดการลงนี่นะครับเพราะว่า สิ้นปีก็สิเข้ามาแม่นบ่ล่ะ เงินที่ยืมเงินโรงงานนี่ก็ถ้าสิ้นปีปึ๊บมันก็สิดอกมันสิเป็นแนวใหม่ ก็ต้องฟ้าวตัดเพื่อเคลียร์หลายๆอย่างให้มันได้ก่อนโรงงานเปิดนี่โรงงานกำลังเปิดหีบแรกนะครับ ก็เลยต้องฟ้าวว่าทีนี้ปัญหา ลมบาดนี้ลงบ่ได้นะครับบาดทีนี้เจาะไปเกือบทุกแปลง มันลมบาดทีนี้ก็เลือกเอาเฉพาะที่มันลงได้เช่นแปลงเนี่ย10 ไร่เนี่ย พอตำรวจดันเข้าไปตรงกลางติดก็ได้ลากกันออกมา ก็เจาะเอาแค่ตรงกลางแล้วก็ถอยไปถอยมา โอ้ผมมองว่าเงินเกือบ10 ล้านนี่ เอามาเฮ็ดนี่ลำบากครับลำบาก อันนี้เป็นการเจาะเข้าปากที่3นะครับ ปากที่3ในการเปิดแปลงนะครับ กะ ให้ผู้ที่กำลังตัดสินใจประกอบสินใจได้รับฟังเบิ่งนะครับว่ามันเป็นการลงทุนบ่นะครับสิ่งแรกเลยก็ต้องมีหนึ่ง ญาติไร่อ้อยของเจ้าของอ่ะ ต้องไม่ว่าจะเช่าบ่ว่าสิเช่าหรือเป็นที่ของเจ้าของเองก็ดีนะ ก็ต้องมีตุนให้ได้มากที่สุดอย่างน้อยก็ต้องมีเป็นหมื่นเป็นหมื่นตันนะครับ ในการตัดปีหนึ่ง นะครับแล้วก็ของญาติพี่